ทำมงกุฎเยอะขนาดนี้คลัง PK Crown มีเพชรอะไรบ้าง อยากรู้ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่กำลัง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่อง PK Crown วันนี้นะครับไม่ได้มาสอนแกแบบแต่อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้จะมารีวิวเพชร หลายๆคอมเมนต์ที่แบบว่า อยากให้พี่เอาเพชรที่พี่มีมารีวิวหน่อยค่ะอยากให้พี่แบบว่าช่วยแบบว่าเอาเพชรมาให้ดูได้ไหมว่ามีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้เราจะเอาเพชรทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาให้ดู แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันอาจจะน้อยด้วยและก็อาจจะมีสีที่มันคะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเพราะว่าความที่เราทำหลายมงกุฎอย่างนี้มันก็ต้องมีที่มันหลากหลายใช่ไหมทุกคนถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลย โอเคมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเพชรส่วนหนึ่งที่ PK Crown มีนะครับ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งสิก็คือทั้งหมดนั่นแหละทางตะกร้านี่เลย แท้ เอาจริงๆดูเหมือนมันเยอะจริงๆมันเยอะเลยทุกคน มาอย่างแรกเรามารีวิวเพชรที่ต้องใช้ประจำก่อนดีกว่านะ มาเรามาดูเซตแรกกันเซตแรกจะเป็นเซตนี้เลย เป็นเซตเม็ดกลมทุกคนขนาดจะต่างกันแบบว่า เราที่เราใช้บ่อยๆจะเป็นเบอร์นี้ทุกคนเป็น basic ก็คือเพชรกลมขาวเนี่ยประมาณ4มิลแล้วก็จะมีใหญ่หน่อยก็จะประมาณ 6-7 มิลแล้วก็เล็กเลยประมาณ 2-3 มิลอันนี้จะเป็นตัวแบบว่า พื้นฐานของการติดเพชรแบบว่าเพชรสีขาวเนอะเอาทำไมถึงมีหลายๆขนาดเพราะว่าด้วยความที่ มงกุฎบางอันน่ะจำเป็นจะต้องไล่ขนาดเพื่อให้มันมีมิติมากขึ้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีเพชรหลายๆขนาดเก็บเอาไว้นะทุกคน เมื่อมีขนาดที่เป็นขั้นพื้นฐานแล้วจะต้องมีขนาดที่มันใหญ่กว่านั้นนี่คือเซตนี้เลย นี่ทุกคนเป็นเซตที่มีขนาดใหญ่กว่าเก่าอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นกี่มิลนะทุกคนแต่แบบว่าเป็นเม็ดใหญ่เลยจริงๆเราเอามาตอนที่เราทำมงคลาสติกแต่มันเยอะมากที่ต้องซื้อเยอะเนี่ยเพราะว่าเขาขายเป็นยกถุงมันก็เป็นข้อดีของคนที่ทำมงกุฎแบบว่าหลายๆอันเนี่ยมันก็จะได้ใช้ครั้งต่อๆไปอีกแต่มันจะเป็นข้อเสียของแบบว่าคนที่อยากได้มงนี้มงเดียวแล้วซื้อมาทำอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นจะต้องแบบว่าซื้อถุงใหญ่มาเลยนอกจากจะต้องไปร้านที่แบบว่า ขายเป็นแยก100 เมตร50 เมตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวเราคือแบบว่ายังหาไม่เจอเลยทุกคน มีเพชรแล้วจะต้องขาดอันนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือ ไข่มุกของเรานั่นเอง จริงๆอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีนะ เพราะว่าเหมือนว่ามันยังไม่ได้แกะถุงออก อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเซตเก่า จริงๆเราจะมี2แบบคือไข่มุกที่เป็นครึ่งซี่กับไข่มุกที่เป็นแบบว่าเต็มเม็ดเลยอ่ะ ครึ่งซี่มันก็ดีนะทุกคน มันก็จะติดกับกระดาษได้อย่างแบบว่า เนี้ยบ แต่ถ้าเป็นเต็มเม็ดเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันคือ มันจะทำให้มงกุฎเราเนี่ยมีมิติมากขึ้น เห็นได้รอบทางมากขึ้น ไม่ใช่มีแค่แบบว่าเป็นมิติเดียวนะทุกคน ต่อไปเราจะมาเข้าช่วงของเพชรที่มีสีกันดีกว่า โอเคมาแรกเลยที่เพิ่งไปถอยมาใหม่เลยทุกคนก็คืออันนี้เลย เป็นเพชรหยดน้ำมาทุกคน นี่เพชรหยดน้ำที่แบบว่าเป็นสีสีทั้งหลายเนี่ยทุกคนประมาณนี้ เราซื้อแบบเป็นค้าสีมาประมาณตกราคาประมาณ300กว่าบาทนะทุกคน ก็จะมีอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้นับว่ามันกี่เม็ด มันซื้อเป็นแบบถุงยกมาเลยมันก็จะแบบว่าได้เยอะ แล้วก็อาจจะมีคะสีกันบ้างอะไรอย่างนี้ปล่อยมาพร้อมกันก็จะมีอันนี้อีกเซตหนึ่งคือเป็นเซตเพชรแบบว่าทรงสี่เหลี่ยมแบบเป็นสีเหมือนกัน นี่ทุกคน จริงๆตอนซื้อมาตั้งใจจะมาทำมงน้ำพัชรพรนะทุกคน แต่ก็พอเห็นลายแล้วคือแบบว่า ยากมาก มีเพชรในส่วนของหยดน้ำใหญ่ นี่หยดน้ำหยดน้ำทุกคนเป็นหยดน้ำแล้วก็เป็นเพชรเม็ดสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เหลือเยอะเหมือนกันตอนนั้นซื้อมาเพราะว่าเราจะ มาทำเป็นฐานของมงล็อก ก็ต้องซื้อยกอย่างนี้มาเลยทุกคน ที่เราสั่งทางสินค้าออนไลน์มา ก็จะเป็นเพชรแบบว่าเม็ดใหญ่แบบว่าอันนี้เลยตอนนั้นจะซื้อมาทำแกนแล้วก็ทำมง DIC ของ Miss Universe ด้วยก็จะแบบว่าเก็บแยกเอาไว้อย่างนี้ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วก็น้อยก็เลยไม่ได้เอาไปรวมกับเพื่อนว่า PK Crown เนี่ยมีเพชรแบบก้นแบนจริงๆไม่เรามีเป็นแบบว่าตูดแหลมด้วย ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมตอนนั้น แล้วซื้อมาเยอะด้วย แล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันติดกับกระดาษไม่ได้ มันก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะทุกคนที่แบบว่าช่องเราไม่ค่อยเอาเพชรที่มันเป็นแบบว่าตูดแหลมมาใช้ เพราะว่ามันติดกับกระดาษเนี่ยทำให้เพชรอ่ะ มันติดไม่แน่นแล้วก็ทำให้หลุดได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพชรแบบว่าเม็ดเล็กๆที่เป็นสีทั้งหลายนานาเอาไว้แบบว่าเก็บรายละเอียดมงกุฎนะ โอ๊ยลืมไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นเพชรแบบว่า เป็นวงรีทุกคน มันออกวงรีนะไม่ใช่วงกลม <laughs> เป็นแบบสีค้าสีมาเหมือนกันเลยเนี่ย ก็ซื้อมาพร้อมกับเซตที่เป็นหยดน้ำค้าสีกัน ก็อันนี้ก็เพิ่งฉลองไปในมงของนางสาวไทยที่ทำลงไปล่าสุด เดี๋ยวท้ายคลิปจะเอามงนางสาวไทยมาอวดคนที่ติดตามช่อง YouTube ด้วย ต่อกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพชรที่แบบว่า เราไปซื้อตามร้าน Twenty Shop ใกล้บ้านนะทุกคน คือถ้าเราเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันสามารถเก็บไว้ใช้ได้อะเราก็จะซื้อมาเก็บเอาไว้ ถึงแม้บางทีก็อันเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้ แต่อย่างสีขาวอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไปแล้ว ทุกคนก็ เหมือนถ้าเราเห็นเพชรเนี่ยแบบว่าในตัวเมืองอยุธยาบ้านเราเนี่ยเราก็จะซื้อเก็บเอาไว้เลย ถึงแม้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ซื้อเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเพื่อแบบว่าวันไหนที่นึกคึกแล้วแบบว่า อยากจะทำมงนี้มงนี้มงนี้เพื่อแบบว่าเพชรเหล่านี้มัน spare สำหรับเราได้อย่างเงี้ยเราก็จะเอามาใช้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะว่าบางทีลืมไปเลยนะทุกคนว่ามันมีแบบว่าเพชรที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยอีกอะอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพชร เม็ดข้าวสารที่ใช้ทำ มงกุฎเน็กซัสแล้วก็อันนี้เหมือนกันทุกคน อันนี้ก็ ทำเน็กซัสเหมือนกันที่เป็นสีแดงช่วงฐานอะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำมงอะไรต่ออะเพราะว่ามันก็ยังไม่มีแบบว่า มงกุฎแบบที่จำเป็นจะต้องใช้เพชรเหล่านี้ ก็จำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเอง หลัก basic มันก็จะมีประมาณเนี้ยทุกคน แต่มันก็จะมีเพชรที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้เป็น spare เฉยๆ ก็จะเป็นพวกเนี้ยทุกคนเนี่ยที่ใส่กล่องเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเพชรที่แบบว่า เป็นเพชร ลูกปัดบ้าง เพชรตูดแหลมบ้าง ตูดตัดบ้างที่ปริมาณมันไม่ได้เยอะ แล้วก็เราก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้แบบว่า spare เป็นของที่สำรองเฉยๆสมมติว่าแบบว่าเพชรนี้หมดแล้วมันหลุดแล้วเพชรมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอา อย่างเงี้ยมา spare แทน เพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งเก็บเอาไว้ <laughs> เพราะว่ามันเผื่อว่าฉุกเฉินนะมันก็จะสามารถใช้ได้ เรื่องของเพชรที่เรามีก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันไม่เยอะ แต่มันอาจจะแบบว่ามีหลายขนาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวเราชอบแบบว่าสะสมไว้หลาย ๆ ขนาด เพราะว่า เราเนี่ยไม่ถนัดอยู่แล้วเรื่องกะเรื่อง เก่งเรื่องประมาณอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะซื้อเอามารวมรวมไว้ แล้วก็เวลาใช้ก็ค่อยเอามาหยิบมาออกมาใช้ทีเดียว เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยแม่นในเรื่องของขนาดเท่าไหร่ อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเดี๋ยวเราจะเอามงกุฎนางสาวไทย 2562 มาอวด เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราตัดแบบน้องเสร็จวันต่อมาแล้วก็ติดเพชรเสร็จเรียบร้อยเลย ของก็ได้ประมาณนี้ทุกคน เป็นยังไงสวยไหมสำหรับส่วนตัวเราคือชอบมากๆเลยนะเราว่าหนึ่งอะแปลกที่ยังไม่ได้มีคนทำเท่าไหร่กับสองคือ ทรงอะมันแบบว่า มันก็แอบสูงอยู่ แต่พอเราใส่แล้วมันรู้สึกว่าแบบว่า ใช้ได้อยู่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูทุกคนไม่รู้มันจะสูงไหม เอ้า สูงเกินกล้องอีกเดี๋ยวจับกล้องใหม่ก่อน โอเค ประมาณนี้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นมงกุฎที่เราทำคลิปล่าสุดไป แล้วก็คลิปนี้ก็เสร็จแล้วก็จะเอามาอวดโฉมให้ดูนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพชรเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อน ใครสงสัยอะไรมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะทุกคนใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะว่าเราจะคัดเลือกคำถามไปทำ Q&A ในคลิปหน้า ว่าคำถามไหนที่น่าสนใจคำถามไหนที่ ดูมีความแบบ น่าตอบอะไรอย่างนี้เราก็จะหยิบยกเอามาทำคลิปในครั้งหน้า อย่าลืมมาทุกคนถามเกี่ยวกับมงกุฎก็ได้ หรือจะถามเกี่ยวกับวิธีทริคอะไรต่างๆเนี่ยสามารถถามได้หมดในใต้คลิปนี้เลย ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามและชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าแบบว่าอาจจะเป็น ความรู้ให้ใครหลาย ๆ คนได้ศึกษาแล้วก็เอาไปซื้อหรือเอามาทำมงกุฎได้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับมานี่ก็คือเพชรที่เรามีนั่นเอง แบบว่าบางอันก็อาจจะไม่ได้รีวิว เพราะว่าน้องคือแบบว่ามีชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราอาจจะเอามารีวิวแค่แบบว่าที่เป็นเพชรหลักๆแล้วก็มีเยอะใช้บ่อยอะไรประมาณนี้นะทุกคน